ยินดีต้อนรับคณะกรรมการในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทางโรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้จัดแนวทางการเตรียมความพร้อมไว้ดังนี้ มาตรการ Sandbox Safety Zone in School เปิดเรียนมั่นใจ ปลอดภัยไร้โควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา โรงเรียนวัดดอนใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง บริหารงานโดย นางวิมล ไพศาลจิต รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนใหญ่ มีจำนวนข้าราชการครูทั้งหมด เก้า คน ครูอัตราจ้างทั้งหมด หก คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สอง คน และแม่ครัว สอง คน มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยโรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้กำหนดพื้นที่ในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ อาคารหนึ่ง หรืออาคารแบบ ศูนย์ศูนย์สี่ หรืออาคารสีชมพู ชั้นที่สอง จัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และปีที่หก อาคารสอง หรืออาคารสปช หรืออาคารสีส้ม ชั้นที่หนึ่ง จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงสาม ชั้นที่สอง จัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อาคารสาม หรืออาคารอบจ หรืออาคารสีเหลือง ชั้นที่สอง จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง ชั้นที่สาม จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสอง โรงเรียนวัดดอนใหญ่จัดพื้นที่ในโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดเชื้อและปลอดภัย สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรภายในสถานศึกษา ที่ปฏิบัติภารกิจ กิจกรรมที่ปลอดภัยทั้งห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร ห้องน้ำ และมีพื้นที่ที่มีสถานที่โล่งโปร่ง มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมที่กว้างขวางและเพียงพอ ตามมาตรการเว้นระยะห่าง คือสนามฟุตบอล อาคารโดม ซึ่งเป็นพื้นที่เปิดโล่ง ดำเนินการจัดสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation สำหรับการรองรับและดูแลเบื้องต้น กรณีนักเรียนครูและบุคลากรในสถานศึกษา มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือมีผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก ดังนี้ หนึ่ง จัดเตรียมห้องคัดกรองผู้ป่วยกรณีนักเรียน ครู หรือบุคลากรภายในสถานศึกษา มีอาการน่าสงสัย หรือมีความเสี่ยงในการติดเชื้อ สอง มีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนอยู่ประจำ เพื่อดูแลช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และประสานงาน โรงเรียนกำหนดจุดรับส่งนักเรียนโดยให้ทั้งรถที่ผู้ปกครองรับส่งนักเรียน และรถรับส่งนักเรียน เข้ามาส่งนักเรียนภายในโรงเรียนตรงจุดที่โรงเรียนกำหนดให้ และเดินรถภายในโรงเรียนตามกำหนดการของโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย กำหนดจุดที่เป็นพื้นที่คัดกรองเพื่อทำการคัดกรองนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา รวมถึงผู้ที่มาติดต่อราชการในโรงเรียน โดยในบริเวณจุดคัดกรองประกอบด้วย เครื่องวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์ และ คิว อาร์ Code ไทยชนะ เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลผู้เข้ามาติดต่อราชการภายในโรงเรียน กำหนดให้ข้าราชการครู บุคลากรในสถานศึกษา รวมทั้งแม่ครัวได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง และเข็มที่สาม อย่างน้อยร้อยละ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเปิดเรียนโรงเรียนวัดดอนใหญ่มีมาตรการเฝ้าระวังการตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit ตามแนวทางที่กำหนดดังนี้ หนึ่ง ในวันเปิดเรียนวันแรกของโรงเรียน ดำเนินการตรวจคัดกรอง Antigen Test Kit ให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา รวมทั้งแม่ครัว ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐานและเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญ เชี่ยวชาญเป็นผู้ตรวจคัดกรองให้ สอง มีการทำการสุ่มตรวจทุกสัปดาห์ไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรภายในสถานศึกษา จัดเตรียมความพร้อมด้านห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และสถานที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอื่นๆ ห้องเรียน ห้องเรียนร่วม เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ โรงอาหาร ห้องน้ำ มีการทำความสะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้ง และมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร โดยคำนึงถึงสภาพบริบทและขนาดของพื้นที่ มีการจัดทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจน จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดมือ สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรภายในสถานศึกษา โรงเรียนวัดดอนใหญ่ปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มงวด โดยโรงเรียนทำการประเมินความพร้อมผ่าน ที เอส ซี Plus และรายงานติดตามการประเมินผลผ่าน โม โควิด และ e-COVID Report อย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งลงนามบันทึกข้อตกลง แนวทางการส่งต่อและการเข้ารับการรักษาสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรภายในสถานศึกษา กับโรงพยาบาล ซี จี เอช ลำลูกกา และจัดทำแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยประสานความร่วมมือจากโรงพยาบาล ชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียน ในการร่วมมือกันหากพบผู้ติดเชื้อภายในโรงเรียนหรือชุมชน โดยทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในมาตรการ Sandbox Safety Zone in School เปิดเรียนมั่นใจ ปลอดภัยไร้โควิด ของโรงเรียนวัดดอนใหญ่ค่ะ แนวทางการเตรียมความพร้อมตามประเด็นการประเมินตนเองสำหรับสถานศึกษา มิติที่หนึ่ง ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค หนึ่ง โรงเรียนวัดดอนใหญ่จัดเตรียมที่นั่งในห้องเรียน ที่นั่งพัก ที่นั่งในโรงอาหาร และจุดยืนรับส่งสิ่งของ โดยเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร สอง โรงเรียนวัดดอนใหญ่ มีป้ายประชาสัมพันธ์ที่ชัดเจนถึงการปฏิบัติตนก่อนเข้าสถานศึกษา และขณะอยู่ในสถานศึกษา สาม โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการจัดเตรียมจุดล้างมือพร้อมสบู่ให้เพียงพอและสะดวกต่อการใช้งาน สี่ โรงเรียนวัดดอนใหญ่กำหนดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา โดยมีครูประจำจุดคัดกรองเพื่อคัดแยก ห้า โรงเรียนวัดดอนใหญ่กำหนดมาตรการลดการทำกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก ไม่เกิน ห้าสิบ คน เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี หรือกิจกรรมทัศนศึกษา เป็นต้น หก โรงเรียนวัดดอนใหญ่ มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมกัน โดยมอบหมายให้ครูประจำชั้นทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบริเวณห้องของตนเอง ในช่วงเช้าก่อนนักเรียนมาเรียน และในช่วงเย็นหลังนักเรียนเลิกเรียนแล้ว เจ็ด โรงเรียนวัดดอนใหญ่ทำการประชาสัมพันธ์มาตรการอย่างเคร่งครัด และไม่ปิดบังข้อมูล นอกจากนั้น โรงเรียนวัดดอนใหญ่ยังได้กำหนดให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ต้องทำการประเมินไทม์ไลน์ของตนเองอย่างสม่ำเสมอ แปด โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้จัดทำมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รับประทานอาหารโดยใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง และงดรับประทานอาหารร่วมกัน เก้า ทางโรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการยึดหลัก หก มาตรการเสริม เป็นแนวทาง และปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวด สิบ ซึ่งทางโรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้กำหนดจุดให้ลงทะเบียนสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้เข้ามาติดต่อราชการทุกคน ให้ลงทะเบียนไทยชนะ ตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปพลิเคชันไทยชนะ สิบเอ็ด โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการจัดทำประกาศ ตรวจสอบ และสอบถามนักเรียนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ สิบสอง โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการจัดทำแนวปฏิบัติสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ให้กักตัวเอง สิบสี่ วัน และประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ให้ผู้ปกครอง และนักเรียนรับทราบ สิบสาม โรงเรียนวัดดอนใหญ่ ปรับสภาพห้องเรียนและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนั้นยังมีการทำแนวปฏิบัติการใช้ห้องเรียนสำหรับห้องเรียนและสำหรับห้องที่มีเครื่องปรับอากาศอีกด้วย สิบสี่ โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการจัดทำแนวปฏิบัติการใช้ห้องเรียน และตารางการใช้ห้องเรียน และแนวปฏิบัติการทำความสะอาดห้องเรียน สิบห้า โรงเรียนวัดดอนใหญ่มีการจัดทำตารางการทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆ เช่น ห้องเรียน ห้องน้ำ รวมถึงถังขยะตามห้องต่างๆ ต้องมีฝาปิดที่มิดชิด สิบหก โรงเรียนวัดดอนใหญ่มีมาตรการส่งเสริมนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้รู้จักและหมั่นสังเกตอาการเสี่ยงจากโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สิบเจ็ด โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้จัดทำประกาศของโรงเรียนให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาหมั่นประเมินตนเองผ่านไทยเซฟไทยอย่างต่อเนื่อง สิบแปด โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้จัดทำประกาศและทำการตรวจด้วย Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ในวันแรกของการเปิดภาคเรียนของทุกคน สิบเก้า คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดดอนใหญ่จำนวน สิบเก้า ท่าน ได้รับการฉีดวัคซีนตามมาตรการมากกว่าร้อยละ แปดสิบห้า โดยมีรายละเอียดดังนี้ ครูและบุคลากรได้รับวัคซีนครบ สาม เข็ม จำนวน สิบหก ท่าน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองหนึ่ง ครูและบุคลากรได้รับวัคซีนครบ สอง เข็ม จำนวน สิบแปด ท่าน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสี่ ครูและบุคลากรได้รับวัคซีน หนึ่ง เข็ม จำนวน สิบแปด ท่าน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสี่ ครูและบุคลากรที่รอรับวัคซีน หรือยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน หนึ่ง ท่าน คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสองหก ยี่สิบ โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้จัดให้มีห้อง Isolation หนึ่ง ห้อง ที่เป็นห้องสำหรับแยกผู้ที่มีอาการเสี่ยงโดยเฉพาะ และจัดให้ครูหรือบุคลากรทางการศึกษา ดูแลห้องนี้โดยเฉพาะ รวมทั้งเป็นคนพานักเรียนที่มีอาการเสี่ยง ส่งกลับผู้ปกครอง ซึ่งในการปฏิบัตินี้จะปรากฏอยู่ในแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนวัดดอนใหญ่ด้วย มิติที่สอง การเรียนรู้ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัดดอนใหญ่ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพอนามัยให้ปลอดภัยจากโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เช่น เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย วิธีการล้างมือที่ถูกต้อง เป็นต้น ซึ่งทางโรงเรียนวัดดอนใหญ่ ได้มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติตนตามบริเวณต่างๆ ที่สามารถเห็นได้อย่างเด่นชัด ยี่สิบสอง โรงเรียนวัดดอนใหญ่ ได้จัดให้มีกิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชาบูรณาการ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับรายวิชาต่างๆ รวมทั้งให้ครูผู้สอนสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมทั้งการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีเนื้อหาที่สอดคล้องและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ยี่สิบสาม ทางโรงเรียนวัดดอนใหญ่ ให้ครูผู้สอนจัดหาสื่อความรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับประกอบการเรียนการสอน การเรียนรู้นอกห้องเรียน ในรูปแบบของสื่อออนไลน์ สื่อออนดีมานด์ และสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเข้าถึงได้ง่าย ยี่สิบสี่ โรงเรียนวัดดอนใหญ่ ได้กำหนดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สาม กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมแนะแนว สอง กิจกรรมนักเรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือและกิจกรรมชมรม สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ยี่สิบห้า ทางโรงเรียนวัดดอนใหญ่ ได้จัดทำคำสั่งให้มีนักเรียนอย่างน้อยสองคน เป็นจิตอาสา อาสาสมัครเป็นผู้ช่วยครูอนามัยทำหน้าที่ดูแลช่วยเหลือ เฝ้าระวัง คัดกรองสุขภาพ และงานอนามัยโรงเรียนในฝ่ายนักเรียนด้วย มิติที่สาม การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส ยี่สิบหก มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรอง ไว้สำหรับนักเรียนที่ต้องการใช้ และจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยที่โรงเรียนให้มีจำนวนมากเพียงพอสำหรับนักเรียนไว้ใช้สำรอง ยี่สิบเจ็ด มีมาตรการสนับสนุนอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัยส่วนบุคคลในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับกลุ่มเปราะบาง จัดซื้อเจลแอลกอฮอล์ให้มีจำนวนเพียงพอต่อการใช้งาน ยี่สิบแปด ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองและนักเรียนที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี กลุ่มเสี่ยงที่มีน้ำหนักมาก มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค หรือกลุ่มเป้าหมายเข้าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามแนวทางที่รัฐกำหนด มิติที่สี่ สวัสดิภาพและการคุ้มครอง สามสิบเอ็ด ทำแผนเผชิญเหตุ และแนวปฏิบัติรองรับ แล้วนำแผนชี้แจงให้บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านทราบ และซักซ้อมการปฏิบัติอย่างเข้มงวด พิจารณากรณีต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ สามสิบสอง ทำป้ายหรือเอกสารสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจว่าโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั้นติดได้และสามารถรักษาหายได้ เพื่อลดการรังเกียจและการตีตราทางสังคมต่อผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมถึงผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สามสิบสาม มีการจัดแนวปฏิบัติการจัดการความเครียดของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยดาวน์โหลดแบบประเมินความเครียดให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาประเมินทุกเดือนหรือทุกๆสองเดือน สามสิบสี่ โรงเรียนวัดดอนใหญ่มีการตรวจสอบประวัติเสี่ยงและการกักตัวของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนและเข้ามาเรียนเพื่อการเฝ้าระวังและติดตาม สามสิบห้า มีเอกสารคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน เอส โอ พี ประจำห้องพยาบาล เกี่ยวกับแนวปฏิบัติการป้องกัน และกรณีพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือผู้ติดเชื้อยืนยันในสถานศึกษา หรือชุมชน มิติที่ห้า นโยบาย สามสิบหก มีนโยบายเน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เป็นลายลักษณ์อักษร หรือหลักฐานชัดเจน สามสิบเจ็ด มีนโยบายการเฝ้าระวังคัดกรองตัดความเสี่ยง และสร้างภูมิคุ้มกันด้วยหลัก สาม ที หนึ่ง วี ได้แก่ ที เอส ซี Plus ไทยเซฟไทย เอ ที เค วัคซีน และสามารถถือปฏิบัติได้ตามหลักการนี้ สามสิบแปด มีนโยบายคุมเข้มควบคุมการดูแล การเดินทางไปกลับของนักเรียนในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย สามสิบเก้า มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียนวัดดอนใหญ่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดดอนใหญ่ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนวัดดอนใหญ่ รวมทั้งตามกลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ ของห้องเรียนด้วย สี่สิบ มีนโยบายการบริหารจัดการ การป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคบนรถรับส่งนักเรียน เช่น การทำความสะอาดภายใน ภายนอกรถ ก่อนและหลังการใช้งาน เว้นระยะห่างของที่นั่ง โดยมีสัญลักษณ์แสดงที่นั่งอย่างชัดเจน สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย มีเจลแอลกอฮอล์บนรถ และลดการพูดคุยหยอกล้อเล่นกันบนรถด้วย มิติที่ หก การบริหารการเงิน สี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่สิบสอง โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการจัดทำบันทึกข้อความเพื่อใช้ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เช่น Antigen Test Kit หรือเครื่องตรวจ เอ ที เค หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย เจลและแอลกอฮอล์ หรือสบู่ เป็นต้น สี่สิบสาม มีการบริหารจัดการด้านการเงิน เพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามความจำเป็นและเหมาะสม สี่สิบสี่ ทางโรงเรียนวัดดอนใหญ่จึงได้มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้ง เพื่อจัดหาครูและบุคลากรทางการศึกษาทำหน้าที่ดังกล่าวนี้ สี่สิบห้า การจัดเตรียม School Isolation มีขั้นตอนอย่างไร เมื่อมีการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษา สี่สิบห้าจุดหนึ่ง การรักษา Small Bubble โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการจัดทำแผนดำเนินการเมื่อพบผู้ป่วยติดเชื้อในสถานศึกษา สี่สิบห้าจุดสอง โรงเรียนวัดดอนใหญ่ได้มีการจัดเตรียมห้องหนึ่งห้องไว้สำหรับเป็นโซน Isolation เพื่อคัดกรองและรับรองเด็กกลุ่มเสี่ยง สี่สิบห้าจุดสาม โรงเรียนวัดดอนใหญ่มีการดำเนินการติดต่อเพื่อขอทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาล ซี จี เอช ลำลูกกา เพื่อส่งต่อเด็กติดเชื้อทำการรักษาต่อ โรงเรียนวัดดอนใหญ่ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการและทุกท่านที่รับชม ขอขอบคุณค่ะ